ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ใครที่ไม่มีโชคในเรื่องของฟุตบอลผมขอแนะนำลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับแม่นยังกระจับวางลงไปติดตามกันได้ที่ First Comment ครับ ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2020 มูรินโญ่เล็งคว้าแข้งเป้าหมายแมนยูร่วมทัพสเปอร์ โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือของท็อตแนมสเปอร์ตกเป็นข่าวกำลังเล็งคว้านักเตะเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพไก่เดือยทองให้ได้นะครับ ฟุตแมคคาโต้สื่อดังของอิตาลีตีข่าวว่าโชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมของไก่เดือยทองท็อตแนมสเปอร์ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวางเป้าหมายจะคว้าตัวเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชกองกลางทีมชาติเซอร์เบียของ อินทรีฟ้าขาวลาซิโอรองจ่าฝูงแห่งเกาโชเซอร์อิตาลีมาสู่ถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้แหละครับทั้งนี้มูรินโญ่กำลังมองหากองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งนะครับโดยมีปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กกองกลางของนักบุญซอลแฮมป์ตันอยู่ในลิสต์เสริมทัพอย่างไรก็ตามรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าเป้าหมายสูงสุดของมูรินโญ่คือซาวิชที่มีข่าวเกี่ยวโยงได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยกุนซือชาวโปรตุเกสต้องการให้ฮอยเบิร์กกับซาวิชเป็นคู่มิดฟิลด์ตัวหลักของเขาในฤดูกาลหน้านะครับสำหรับซาวิชในวัย 25 ปีมีส่วนสำคัญในการช่วยลาซิโอรั้งรองจ่าฝูงเกาโชเซลาเตลี่ในเวลานี้หลังจากลงเล่นไปแล้ว 27 นัดซัดไป 5 ประตูกับอีก5แอสซิสต์โดยนอกจากสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วซาวิชยังได้รับความสนใจจากเชลซีด้วยเช่นกันล่ะครับ แมนยูสะดุ้งแมนซิตี้กาชื่อกรีลิชร่วมทัพหากต้องเสียซาเน่ เดอะเทเลกราฟสื่อของอังกฤษตีข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้พยายามจะดึงแจ็คกิริชดาวเตะของแอสตันวิลล่ามาเสริมความแข็งแกร่งหากต้องเสียลีลอยซาเน่ให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับโดยดีลนี้จะชดเชยการที่เรือใบสีฟ้าจะต้องเสียดาวิดซินบาหลังจากจบฤดูกาลนี้ด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หันไปสนใจคว้าตัวแจ็คกิริชกองกลางกัปตันทีมของแอสตันวิลล่ามาเสริมทัพหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับถ้าหากสุดท้ายแล้วพวกเขาต้องเสียลีลอยซาเน่ไปจริงๆตามการรายงานจากเดอะเทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษแหละครับแม้ว่าวิลล่าจะทำผลงานได้น่าผิดหวังจนตอนนี้ต้องมาหนีตกชั้นแต่ผลงานส่วนตัวของกิริชถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับจนทำให้คาดกันว่าเขาคงจะย้ายหนีไปอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่าถ้าหากสุดท้ายแล้วต้นสังกัดต้องหล่นไปเล่นเดอะแชมเปี้ยนชิพซึ่งที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่มีข่าวกับกิริชมากที่สุดล่ะครับแต่ก็ตามเดอะเทเลกราฟก็แชร์ว่าถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเสียซาเน่ไปแล้วนั้นพวกเขาจะหันไปล่าตัวกิริชมาเสริมทัพแทนโดยถึงแม้ตำแหน่งหลักของกิริชจะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางแต่เขาก็พอจะโยกไปเล่นปีกได้นอกจากนี้เดิมทีฤดูกาล 2019-2020 เรือใบสีฟ้าก็มีตัวเลือกในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางน้อยอยู่แล้วจากการที่ดาบิดซินบาจะหมดสัญญากับทีมนะครับนั่นหมายความว่าดีลของกิริชจะช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีจำนวนตัวเลือกที่ดีทั้ง2ตำแหน่งเลยล่ะครับโดยที่จริงแล้วโจเซฟ กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ชื่นชอบฝีเท้าของกิริชอย่างมากเช่นกันโดยก่อนที่จะนำทีมลงเล่นกับวิลล่าในนัดชิงของคาราบาวคัพฤดูกาลนี้กวาร์ดิโอลาก็เคยบอกว่าแข้งวัย 24 ปีเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของลีกอีกด้วยล่ะครับ แฟนเสือใต้รอกรี๊ดหลังจากบาเยิร์นโอเคซิลซาเน่ ทำเอาสาวกเสือใต้เฮลั่นกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าล่าสุดสื่อดังเปิดเผยว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกตกลงกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เรียบร้อยสำหรับการคว้าตัวรีรอยซาเน่มาร่วมก๊วนแถมได้ค่าตัวแบบสุดถูกอีกด้วยบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันได้บรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการคว้าตัวรีรอยซาเน่ที่ความเร็วสูงมาร่วมทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากบิลสื่อดังของเยอรมันแหละครับโดยซาเน่มีข่าวเกี่ยวโยงกับบาเยิร์นมานานแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวก็แสดงท่าทีชัดเจนมาตลอดว่าต้องการอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมจนกระทั่งล่าสุดบิลก็ระบุว่าทั้งสองสโมสรตกลงกันได้เรียบร้อยแหละครับโดยดาวเตะทีมชาติเยอรมนีในวัย 24 ปีย้ายไปร่วมทัพเสือใต้ภายใต้สัญญา 5 ปีด้วยค่าตัวเบื้องต้น 49 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,715 ล้านบาทบวกกับโบนัสตามผลงานอีก 11 ล้านยูโรหรือประมาณ 385 ล้านบาทซึ่งรวมแล้วเดี๋ยวนี้มีมูลค่า 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,100 ล้านบาทแหละครับทั้งนี้ซาเน่ซึ่งย้ายจากชาลเก้ 04 ในช่วงซัมเมอร์ปี 2016 ลงเล่นให้กับเรือใบสีฟ้าไปแล้วทั้งสิ้น 135 นัดและทำไป 39 ประตูนะครับหากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ